สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 25 ค่ะและจากผลการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ 2-0 ค่ะและจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะที่คืนฟอร์มเก่งโดย 5 นัดหลังสุดค่ะชนะ 4 แพ้ 1 อยู่ในอันดับที่ 4 โดยลงแข่งไป 25 นัดมี 45 คะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 อยู่ 4 คะแนนแต่ลงแข่งมากกว่าอยู่ 1 นัดค่ะส่วนเชลซีที่ 5 นัดหลังสุดนะคะเสมอ 3 แพ้ 2 ยังไม่ชนะใครอยู่อันดับที่ 10 ค่ะโดยลงแข่งไป 24 นัดมี 31 คะแนนทำให้สถานการณ์ของทีมและกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์ย่ำแย่ลงไปอีกด้วยค่ะปิดท้ายกันที่สรุปตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 หลังจากจบการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 25 โดยยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะที่ตอนนี้ทำไปแล้ว 27 ประตูและสร้างสถิติยิงประตูมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงหน้าเซคิโอ อัลเกโรที่ทำไว้ 26 ประตูอีกด้วยค่ะตามมาด้วยแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะที่ในสัปดาห์นี้ทำเพิ่มอีก 1 ประตูทำให้เขาทำไปแล้ว 18 ประตูค่ะส่วนมาคัส แรดฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะทำไปแล้ว 14 ประตูต่อด้วยอีวานโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ดค่ะทำไปแล้ว 14 ประตูและอเล็กซานดรามิโตรวิชจากฟูแล่มทำไปแล้ว 11 ประตูค่ะค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของผลการแข่งขันรวมถึงอัปเดตตำแหน่งดาวซัลโวล่าสุดสำหรับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 หลังจบการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 25 ที่ Sportbar News จะมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ